กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไล พ้อกันยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย พ้อกันยามเช้าๆ พี่น้อง สบายดีป้าลุง พบกับน้องพายุอีกแล้วพี่น้อง เลี้ยงง่ายพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็บ่ได้ไห้ นอน กลางคืนกลางเว็นก็นอน มีแต่ปลุกมากินนม นี่นางไห้เวลาบิดคิง เวลาเยี่ยว เวลาอันขี้เยี่ยวนั่นแหละ เด็กน้อยเนาะ ตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย วานนี้ก็บ่ลงคลิปเบิดมื้อ เอ้ยน้องมาหาแน่ น้องเกลมาแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปเลยวานนี่ โอน โอน ยิ้ม โอ้ หาก็อยู่ได้สองคืนพี่น้อง น้องพายุกำลังได้จักมื้อ 3 มื้อ ได้ 3 มื้อแล้วพี่น้อง 3-4 มื้อแล้ว ลืมตามาดูโลก มาเบิ่งเห็นโลกอะ หาก็ได้ 3-4 มื้อพี่น้อง โอ้ หลับสอยๆ เลยนาง โอ้ย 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 เด็กน้อยบ่ฮู้จักหนาวจักฮ้อนดอก ห่มผ้าให้นะ อยากใส่เสื้อ แต่ว่าย้านแบบว่าไปหาใส่เบอร์เพิ่น ใส่เบอร์เพิ่นกำลังสิแห้ง ก็เลยบ่ได้ใส่ซ้ำ นอนอ้าปากป่องๆ อยู่ เบิ่งดู โอ้ย โอ้ย พยายามเสียนหัวให้เพิ่น บ่อยากให้เพิ่นหัวบิดหัวเบี้ยวหั้นนะพี่น้องเอ้ย อ้ายก็นอนเฝ้าน้อง มื้อนี้บ่ได้เมือโฮงเฮียนบ่ บ่เจ้ย นอนเฝ้าน้องหิวอยู่หิวนอน อ้ายก็ดี พอเจ้ยจักเพิ่นเฮ็ดหยัง พี่น้องเอ้ย อยากนอน นี่แหละชีวิต กลับมาเป็นแม่ลูกอ่อนอีกครั้ง อยากอยู่อยากนอน โอ้ นอนเฝ้าน้อง
สบายดีป้าลุง
<laughs> ไปนอนนั่นแหละ ไปนอนมุ้งนำแม่ใหญ่ เพราะว่ามุ้งเฮาน้อย นอนได้แต่สองสามคน น้องก็นอนปากอ้าปากป่องๆ อยู่ บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้
บ่
มื้อใดเสังนะ
มื้อวันคาน
วันคาน วันคานเสังพี่น้อง วันคานเสัง สิจะไป เขาว่าไปเสังอยู่ไส
ห้วยม่วง
บ้านห้วยม่วง อาจารย์สิพาไปบ่
ไปเอง
ไปเอง ขี่รถถีบนะไปนะ รู้จักอยู่บ้านห้วยม่วง ฮะ ไปทางใดนี่ ทางหม่องเฮาไปขายข้าวหั้นเด้ บ้านห้วยม่วงก็บ่จัก สิได้ไปเสัง ไปสอบ คันประเทศไทยก็ว่าไปสอบ โอ้ย อันนี้ก็มืนตาเหมาะๆ อยู่ ถ้าจิมานอนในนี่ผัดมุ้งบ่เบิดกัน มุ้งมันน้อย ย้านยุง มื้อนั้น มื้อคืนก่อนยุงขบ ยุงขบบ่
บ่ฮู้หยังเลย
เออ นอนบ่ฮู้เมื่อหยังเลย นอนบ่ฮู้จักจีบหยังเลย อันนี้ก็นอนบ่จักหยังเลย บ่จักหยัง โธ่ นอนพี่น้องเอ้ย มีแต่นอน ไห้เวลาเยี่ยว เวลาขี้ เวลาหิว ไห้อยู่ โอ้ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง เฒ่าพ่อเพิ่นก็ซอยยา ยาสูบ ยาขาวหมากเพิ่นนั่นแหละ เขาเจ้าขายหญ้า แล้ว สิมากินไก่น้อย พ่อเจ้ยเพิ่นซักเครื่องอยู่ ซักผ้าอ้อม คักบ่ กลางคืนเพิ่นกะหิวอยู่หิวนอนนำลูก เอาลูกซ่อย ซักหลายบ่เฮ้ย
เนาะ
ผ้าอ้อม หาไคแน่แต่กี้มันอันนั้นเนาะ เฮาใส่อันน่
ะ สวัสดีพี่น้อง แรกๆนั่นแหละ เต็มคุเต็มกะละมังเลย ยืนจนขาแข็ง
แรกๆได้ไงซั่น เตรียมคุเตรียมเต็มกะละมัง เดี๋ยวอันนั้นผ้าอ้อม ส่วนมากมีแต่ผ้าอ้อมแหละกับผ้าห่ม ซักมื
อ ซักมื
ซักมือเอา
เพื่อนมันขยี้อย่างนี้
ซักมือ เฮาบ่ได้ใส่เครื่องซักผ้า เพราะว่าเฮาบ่มีเครื่องซักผ้าแม่นบ่ กลับมาเป็นพ่อลูกอ่อนอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยามกลางคืนกะลุกมาเอาลูกซ่อยกัน เฮาบ่ได้ใส่แผบเด้อพี่น้อง ย่านแพ้ แพ้เด็กน้อย แพ้ผิวหนังเด็กน้อย เฮาก็เลยซักเอง ย่านแพ้ผิวหนังเพิ่น
จักจะใส่มันเข้าเพลง
ซักมื้อเช้าจนเฒ่าเพล นี่มีแค่เหยี่ยวเด้นี่ เฮาเจ้าเจอนั่นเนาะเฮ้ย
เจอนั่นมีแต่ขี้
มีแต่ขี้ ขี้กะเป็นกะอันนั้น กะละมัง กะละมัง ขี้หยดนั่นแหละ น้ำมัน ไคแน่แต่น้ำเฮาแบบเป็นน้ำบาดาลเฮา ใส่กระถัง ใส่สิไปตากใส่
ตากไปทางนั้น
ราวตากผ้าก็บ่มี หาตากแถวฮั้วแถวฮาวเอา มีแต่ของลูกเด้นี่นะ เสื้อผ้า เสื้อกล้ามตัวนี้คักอยู่ มีแต่เครื่องของเด็กน้อย กลับมาเป็นพ่อลูกอ่อนอีกเทื่อหนึ่ง เฮ้ย เพื่อสิใหญ่ นี่ ผ้าเอี่ยมบ่นะ จักสิซักตัวใดกันแน่ เด้ คุนะเฮ้ย ถ้าเจอแน่นอนเฝ้าน้องอยู่น้อยใน ไปแล้วพี่น้อง เพิ่นสิเอาไปตาก เฮาก็สิได้ไปเบิ่งลูกเด้อ อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องสาวบัวไลนี่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี อ่ะ ซักไป ซักไป ซักเบิดมื้อนะมื้อนี้นะ
มันสิหลั่งไหลมาเรื่อยๆ
นี่ก็หลั่งไหลเหี่ยว ไคแน่แต่ผู้นี้ก็คือว่าเฮาก็ว่ามันก็เลี้ยงง่ายอยู่